แบ่งปันการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพกับ Gan personal care Channel นะคะ ลูกค้าท่านนี้เขามาสระผมนะคะเพื่อน แล้วเขาบอกว่า เขารู้สึก หนักๆต้นคอ ตึงไปที่สะบักนะคะ รู้สึกหนักๆศีรษะมาเป็นเดือนแล้วนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะ แต่นั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมนานๆนะคะ เขาก็ไม่รู้หรอก ก็รู้สึกเมื่อยล้า ไม่กระปรี้กระเปร่า ไม่สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยค่ะ ประโยชน์ของการนวดมันก็ดีนะคะ เราก็มาเช็คดูนะคะเพื่อน เราเจอก้อนแข็งๆนะคะ ตรงเส้นคอเนี่ยค่ะ ที่เรากดแดงๆเนี่ย มันเป็นก้อนไตๆแข็งๆนะคะ เหมือนเป็นมันไปบล็อก มันน่าจะเป็นเริ่มที่จะเป็นพังผืดมาเกาะนะคะ เริ่มมาเกาะตรงเส้นชิดกระดูกคอนะคะ แข็งเท่ากับนิ้วโป้งเนี่ยค่ะเพื่อนนะ เราก็ทำการนะคะ ใช้ยาหม่องเหมือนเดิม <laughs> ใช้บาล์มเนี่ยค่ะเพื่อน คลึงไป น่าจะประมาณสัก 20 นาทีนะคะเพื่อน ค่ะ แล้วก็รีดเส้น คลายสะบัก คลายบริเวณรอบๆทั้งหมดนะคะ คลายบ่าสะบัก นะคะ คลายกล้ามเนื้อแขน นวดศีรษะนะคะเพื่อน ค่ะ เราไม่ได้นวดเฉพาะจุดนะ เราก็ไล่เส้นไปให้หมดก่อน บ่าสะบักนะคะ แล้วก็มาโฟกัสตรงที่เราเจอก้อนเนาะ เจออยู่ก้อนหนึ่งนะคะเพื่อน มันจะเริ่มเป็นไตนะ เราก็คลึงจนมันแตกค่อยๆสลายตัวนะคะ มันก็คงจะยังไม่หมดนะคะเพื่อน ถ้าเราเจอเรารู้สาเหตุเนาะ เนี่ยมันคืออาการของความเมื่อยล้า นะคะ คือเส้นเอ็นเรา มันเริ่มมีความเกร็งตัวตึงตัวมันไม่ยืดหยุ่นเนาะ เราก็คลายทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย หลังจากที่เรานวดเสร็จแล้วนะคะ เคสนี้น้องเคสนี้นะ เขาบอกเขารู้สึกดีขึ้นโล่ง นะเหมือนไม่เคยปวดมาก่อน นะ อาการมันก็ หายไปเลย เพราะเราค่อยๆนวดเนาะ ค่อยๆไล่ ค่อยๆดู ค่อยๆเช็คตามเส้นเนี้ยค่ะเพื่อน ทำตามเพื่อนๆมีปัญหานะคะ ลักษณะแบบนี้เนาะ ปวดหนักต้นคอ รู้สึก ไม่กระปี้กระเป๋านะ หนักตึง ตึงคอ มึนศีรษะอะไรทำนองเนี้ยนะ มันจะมีอาการร่วมนะ ก็ลองนวดคลึงตามเส้นคอ ตามเส้นบ่านะ บ่าสะบักไล่ไปนะ แล้วก็นวดคลึงศีรษะนะคะเพื่อน จะช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะคะ คลายความตึงตัว คลายความเกร็งเครียดนะคะเพื่อนนะ น่าจะเป็นสาเหตุมาจากนะหลายๆอย่างการทำงานของเรานี่แหละ นั่งอยู่กับหน้าจอคอมนานๆนะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ